สวัสดีครับ วันนี้ทาง Mindphp นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการทำในส่วนของตัวลายเซ็นหรือเรียกว่า Gmail Signature นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำในส่วนของตัว ผ่านตัว Gmail นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะมาเริ่มวิธีการทำลายเซ็นนะครับ เราก็ต้องอธิบายในส่วนของอีเมลนะครับมันคืออะไรอีเมลนะครับก็จะเป็นฟันเฟืองที่ขับเคลื่อนในการติดต่องานเรา โดยในตัวอีเมลนะครับ ก็ยังสามารถที่จะ เก็บข้อมูลสนทนาบันทึกการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารประสานงานระหว่างองค์กรนะครับ ส่วนสำคัญที่สุดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลติดต่อของเรานะครับผม โดยปกติแล้วนะครับ เราก็ยังสามารถที่จะพิมพ์ลงไปเองได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องส่งอีเมลไป หลายร้อยฉบับเนี่ยครับ มันก็จะส่งผลให้เรามีข้อผิดพลาดได้นั่นเองนะครับ เราก็สามารถที่จะตั้งเป็นตัว preset นะครับ หรือเป็นตัวลายเซ็นสำหรับข้อมูลสำหรับแนะนำตัวหรือจะสำหรับใส่ข้อมูลติดต่อในตัวอีเมลของเราได้นั่นเองสำหรับวิธีการทำนั้นนะครับ ผมก็ให้เราเข้ามาที่ในส่วนของตัว Gmail เข้ามาได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับ เราก็ให้เรามาสังเกตในส่วนของตัวรูปปากกาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีถ้าเราเอาตัวเมาส์ไปวางไว้มันจะขึ้นว่าแทรกลายเซ็นนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็กดไปที่จัดการลายเซ็นนะครับ ก็จะมีหน้าโหลดขึ้นมาให้นั่นเองนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็กด สร้างใหม่ตรงนี้นะครับ เราก็อาจจะตั้ง เป็น แนะนำตัวนะครับ นะครับกดสร้างเข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็กด ใส่ข้อมูลของเราไปนะครับ ผมสำหรับการ เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบสเลกาดนะครับ หรือว่าแสดงขอแสดงความนับถือ ก็ตามด้วยชื่อนะครับ ชื่ออาจจะเป็น นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นข้อมูลเบอร์ติดต่อนะครับ เป็น นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวลายเซ็นนะครับ เราก็ยังสามารถที่ใช้เครื่องมือนะครับ หรือเปลี่ยนฟอนต์ตาม ที่ตามในส่วนของตัวที่มีในนี้ได้เลยนะครับผมก็ยัง ให้มีความเป็นเอกลักษณ์ของเราได้นั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะ มากำหนดได้นะครับ อยากให้เป็นทางการนิดนึงนะครับ หรือว่าต้องการให้เป็นดู casual ก็สามารถปรับได้นะครับ ก็อาจจะปรับตัวหนาตัวเอียงหรือตัวเล็กอะไรพวกนี้ก็ยังสามารถทำได้เช่นกันนะครับ รวมถึงยังสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะครับ ก็ในส่วนนี้ก็ ทุก ผู้ชมก็สามารถที่จะ เข้ามา ดูได้เช่นกันนะครับ ยังสามารถแนบลิงก์ต่างๆนะครับ อาจจะแนบลิงก์ตัวของ เว็บลิงก์เว็บไซต์นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะครับ นี้นะครับ ก็การแนบลิงก์ก็คลุมดำแล้วกดไปที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลิงก์ที่สำหรับให้ คนที่เราส่งอีเมลเข้าไป เขาก็สามารถที่จะมาติดต่อช่องทางเราได้นั่นเองครับในส่วนของการทำลายเซ็น บนตัวของ Gmail นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เดี๋ยว เราก็สามารถที่จะมาตั้งค่าเริ่มต้นของลายเซ็นได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ามันจะมีตัวเลือกของค่าเริ่มต้นของลายเซ็นนะครับ ถ้าเราใช้สำหรับอีเมลใหม่ก็เราก็สามารถที่จะมาเลือก preset ตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเราใช้สำหรับ ตอบส่งนะครับ ตอบอีเมล reply อีเมลหรือส่งต่อนะครับ ก็เราก็สามารถมันกำหนดได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่กำหนดเราก็จะต้องเป็นคนกำหนดเราเองตอนที่เราส่งอีเมลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดู การใช้เรามาดูตัวอย่างการใช้งานดีกว่าครับ ก็เช็คดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของตัว ลายเซ็นตัวใหม่ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็กดเข้าไปดูนะครับ ก็มันก็จะแสดงส่วนตัวข้อความมาให้นั่นเองนะครับ ที่เราเซตไว้นะครับ ทีนี้นะครับผมจะลองส่งไปยังอีเมลของตัวเองก่อนนะครับ ว่าจะมีหน้าตาขึ้นประมาณไหนนะครับ ก็เปรียบเสมือนเวลาที่ผู้รับอีเมลเขาเห็นเขาจะเห็นเขาก็จะเห็นแบบเรานั่นเองนะครับ ลองกดส่งดูนะครับ ทีนี้นะครับ เวลาที่อีเมลได้รับมาแล้วนะครับ เราก็สามารถจะเข้ามาดูได้นั่นเองนะครับ จะเห็นใน2ตัวลายเซ็นของเรานะครับ แล้วก็ เป็นยังไงกันบ้างครับ ในส่วนของตัวการสร้างตัวของการเพิ่มลายเซ็นนะครับ บนตัว Gmail Signature นะครับ ก็ จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำตามได้ แล้วก็มีความรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ